แสงแดด ชุดว่ายน้ำ
เซ็ตสร้อยนี้สวยจังเลย อย่าบอกนะ เธออยากได้อีกแล้วนะคะก็แค่มองเฉยๆค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรไม่รู้นะ แดดดีมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ คนก็เยอะมากเลยนะคะ มาเดินตากแดดกันค่ะ แดดดีค่ะ เดินเลาะนิดนึงค่ะ แล้วก็เรามาเจอช็อปนี้นะคะ แวะดูแป๊บหนึ่งนะคะ ราคางามมากค่ะนะคะ ไม่แพงเลยสวยดีไซน์ดีด้วยค่ะ อันนี้ของเดนมาร์กค่ะนะคะ แดดดีจริงๆวันนี้ค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ